สวัสดีค่ะ ชาวธนูลัคนาธนู คลิปนี้เป็นแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกคุณในช่วงของเดือนตุลาคม พลังงานทั้งหมดเป็นแบบภาพรวม เพราะฉะนั้นอย่าลืมรับฟังเพื่อความบันเทิงเอาไว้ก่อน สำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักทายผ่านไลน์เข้ามานะ ขออนุญาตงดรับสายตรงทุกกรณี ธนูนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หรือ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม คลิปของเราจะดูได้ทั้งศาสตร์ไทยแล้วก็สากล เริ่มนะคะที่ใบแรกเป็นพลังงานหลักของคุณในช่วงของเดือนตุลาคม คือไพ่สองเหรียญ สองเหรียญในที่นี้นะคะ คือความไม่มั่นคงทางด้านอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกนะคะ คือความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ก็ได้เช่นกัน คือคนหนึ่งคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นหรือเชื่อใจในตัวคนรักและความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกัน หรือนะคะนัยยะอีกหนึ่งนัยยะก็คือเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้า คนกลางนะคะที่ถือคนสองคนไว้ในมือแล้วก็เหวี่ยงคนสองคนไปเรื่อยๆนะคะแบบไม่รู้จักจบสิ้น เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะต้องบอกเลยว่านะคะอาจจะไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะคะมีเกณฑ์ที่จะไปในทิศทางต่างๆนะคะได้นะคะค่อนข้างกว้าง ทีนี้พลังงานใบต่อมานะคะเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะยังจะเป็นในรูปแบบนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะเริ่มมีการผ่อนคลาย เริ่มมีการพอยอมรับกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะอยากได้หรือไม่อยากได้นะคะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม พยายามมองในมุมมองต่างๆ เช่นนะคะ อย่างน้อยความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ อย่างน้อยๆนะคะก็ยังไม่ได้จากกันไปไหน อย่างน้อยๆก็น่าจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงได้ในสักวันหนึ่งนะคะคุณมองที่จุดมุ่งหมายจุดหนึ่งคือการรักษาสถาบันครอบครัวไว้ก่อนนะคะหรือไม่ช่วงนี้นะคะพยายามจะนิ่งกับความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม รู้สึกไม่มั่นคงก็บอกตัวเองจะไม่แสดงออกนะคะรู้สึกไม่มั่นใจในคนรักของคุณ คุณจะไม่กระโตกกระตากนะคะจะอยู่นิ่งๆรอดูสถานการณ์ยังไม่ตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เป็นภาพหรือเป็นนัยยะนะคะของความนิ่งรอดูสถานการณ์ รอดูการเปลี่ยนแปลงนะคะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอย่างอดทนและใจเย็น ทีนี้ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ห้าไม้ ไพ่ใบนี้นะคะ ง่ายๆเลย เป็นเรื่องราวของการขัดแย้ง ขัดแย้งอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดมุมมุมมอง พฤติกรรม การแสดงออก นะคะ ความสัมพันธ์ มันเป็นขัด มันเป็นการขัดแย้งที่ค่อนข้างจะต้องบอกเลยนะคะอ่ะ เป็นลักษณะแบบวนไปวนมา บางคู่ความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นะคะไพ่ออกมาในลักษณะย้ำว่าพวกคุณคือ ลิ้นกับฟัน นะคะ กระทบกระทั่งกันเสมอ จนเรียกว่าบางทีมันก็เป็นลักษณะแบบว่า ถ้าถ้าไม่ทะเลาะกันก็นอนไม่หลับ ถ้าไม่ทะเลาะกันก็ไม่ใช่คู่ของคุณ นะคะ มันเป็นลักษณะแบบนั้นไปเลย อืม ต่อมานะคะเก้าถ้วย โอเค ใช่จริง ออกมาย้ำนะคะ ว่าบางทีเนี่ย ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนกระตุ้นให้พวกคุณต้องตื่นรู้นะคะ ต้องพยายามเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เสมอๆนะคะ บางครั้งความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มันจะทำให้คุณปรับเปลี่ยนมุมมอง หรือพูดง่ายๆทำให้คุณโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีมุมมองที่กว้างขึ้นในเรื่องราวของความรัก เข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรมมากขึ้น เรียนรู้ที่จะ อยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ นะคะ เรียนรู้ที่จะไม่คาดหวังอะไรมากมายกับความสัมพันธ์ พูดง่ายๆนะคะ คือปลงกับความสัมพันธ์นั่นเอง ทีนี้ ชาวธนูลัคนาธนู นะคะ ขอดูไพ่นิดนึง คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุดิน นะคะ พลังงานธาตุดินค่อนข้างค่อนข้างแน่นมามากมากมากเลยนะคะพฤษภกันมังกร แล้วก็โอเคอ่ะมีไพ่ Hermit อีกใบหนึ่งกันจริงๆด้วย นะคะ อ่าทีนี้ มาดู นะคะตัวอักษรที่เกี่ยวข้องกับคนรักของคุณ ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริง ชื่อเล่น นะคะ ถ้าใครที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามอาจจะมีอักษรที่เกี่ยวข้องกับ บุคคลที่สามโผล่ออกมาด้วยนะคะ โอเคอ่ะขอห้าใบ ใบแรกนะคะเป็นตัว W ตัว C ตัว M X สุดท้าย ตัว B นะคะ โอเคทีนี้ กินน้ำเรียบร้อย มาดูพลังงานนะคะของคนรักชาวธนู ว่าคุณรู้สึกยังไง กับสถานการณ์ในช่วงของเดือนตุลาคม ใบแรกเป็นไพ่เก้าดาบ นะคะค่อนข้างชัดเจน ความเจ็บปวดรวดร้าว เครียดวิตกกังวลกับสถานการณ์ นะคะ <coughs> กับความรักความสัมพันธ์ ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยมั่นใจ นะคะ ไม่ไว้ใจตัวคนรักของคุณเลย เนื่องจากที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็น ลักษณะวนลูป เจ็บแล้ว เจ็บอีก พลาดแล้วพลาดอีก ทำแล้วทำอีก ช้ำแล้วช้ำอีก นะคะ ไปทั้งกลัวๆกับความสัมพันธ์นี้ คิดจะเลิก หมอก็มองว่าคุณไม่ได้คิดจะเลิก นะคะ ไม่งั้นไม่ทนอยู่กับสถานการณ์ด้วยความรู้สึกเครียดวิตกกังวลอย่างนี้ คุณน่าจะใช้ความรักนำทางอย่างเดียว หมอมองนะ นะคะ เนื่องจากไพ่เก้าดาบมันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างตรง นะคะ หรือเกี่ยวข้อง กับความรู้สึก ลึกๆ จิตใต้สำนึกอะนะคะบางคนอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับ ร้องห่มร้องไห้ นะคะ น้ำตาไหลพราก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  นะคะ เป็นอย่างนี้เสมอๆ ในช่วงของเดือนตุลาคม มันมีเรื่องรบกวนใจเนี่ย ไม่หยุดไม่หย่อน นะคะ มีเรื่องมากมายก่ายกองในในความคิดที่เถียงกันแล้วก็อีรุงตุงนาง นะคะ พยายามสลัดมันให้หลุด ก็หลุดไม่ออก ก็หลุดไม่ได้ นะคะ รับพลังงานนั้นไปเต็มๆ ทีนี้นะคะ ใบต่อมาเป็นไพ่แปดเหรียญ แน่นอนนะคะ จริงๆคุณพยายามปรับตัวเสมอๆ พยายามลดละปล่อยวางปลงเสมอๆนะคะ แต่ว่ามันทำได้แต่ทำได้ไม่นาน อย่างที่บอกไปนะคะ มากับไพ่เก้าดาบ เดี๋ยวเครียดเดี๋ยวดี นะคะคำว่าดีในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าดีแบบราบรื่นนะ ใช้คำว่าทรงตัว วันนี้พอดีบ้าง นะคะ พอไม่เครียด พอไม่กังวล พอยิ้มออก แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็วนกลับไป เครียดวิตกกังวลอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากอะไรตัวคุณได้ไพ่เจ็ดไม้เห็นไหม นะคะ หลายๆคนอาจจะกำลังต่อสู้กับความสัมพันธ์อย่างหนัก ต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้มานาน ถ้ามีเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้าก็พยายาม นะคะที่จะรักษาตำแหน่งของตัวเอง ถ้าคุณคือคนกลาง นะคะคุณก็ยังจะดื้อที่จะถือคนสองสองคนไว้ในมือ แต่ถ้าคุณคือมือที่หนึ่งในความสัมพันธ์นี้ คนรักของชาวธนูก็พยายามนะคะที่จะต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งมือหนึ่งในความสัมพันธ์นี้เสมอๆ คุณไม่พร้อมที่จะเปิด นะคะ เปิดใจในลักษณะอื่น โอกาสอื่น ช่องทางอื่น หรือวิธีการแก้ไขอื่น คุณยังยึดติด นะคะ ยึดติด อยู่กับความคิดเดิมๆเก่าๆนะคะ ยึดติดกับความโศกเศร้า ยึดติด นะคะ อาจจะกลัว ว่าการเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะเป็นเรื่องที่เสียเวลา คือหมอไม่ได้ยุให้คุณเลิกนะ แต่คำว่าคำคำว่าเริ่มต้นใหม่ที่นี้เนี่ย มันค่อนข้างหลากหลาย นะคะ เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ก็ได้ ทิ้งความทุกข์ ทิ้งอดีต มองแค่ปัจจุบัน อย่าไปวิตกกังวลกับอนาคต แบบนี้ก็ได้เช่นกัน นะคะ เริ่มต้นด้วยตัวของคุณเอง ทีนี้มาดูธนูคุณรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ในช่วงของเดือน ตุลาคม ใบแรก เป็นไพ่ Hermit นะคะ Hermit ในที่นี้คือไพ่ฤาษีคือผู้รู้นะคะ จริงๆนัยยะของไพ่มันคือการปลีกวิเวก การอยู่ตัวคนเดียว การแยก หรือรู้สึกสันโดษ นะคะ อยากอยู่เงียบๆนะคะ แล้วก็ คิดอ่านอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยใช้เวลานั้นนะคะ คิดคิดคิด บางทีความคิดนั้นนะคะ มันเป็นการคิดย้อนถามกับตัวเองซะมากกว่าว่าคุณอยู่ตรงนี้เพราะอะไร ทำไมคุณต้องทน นะคะ ทำไมคุณถึงมีความสัมพันธ์ที่เป็นในรูปแบบนี้ ทำไมคนรักของคุณถึงเป็นแบบนี้ ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ได้ดีนะคะ อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นคุณจะพยายามหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่ง ด้วยการพยายามปลีกตัวเงียบๆ เจอกันคุยกัน อยู่ด้วยกัน นะคะ ก็พยายามคุยกันให้น้อยที่สุด แต่อีกหนึ่งนัยยะของไพ่คือการเป็นตัวของตัวเองสูง มากๆ เชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ ว่าตัวเองเป็นผู้รู้ เป็น เป็นผู้ที่มีความสามารถในการอ่านเกมออก อ่านชีวิตออก อ่านมุมมองของความสัมพันธ์ออก ขออนุญาตพูดตามตรงนะ นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณอาจจะไม่ค่อยแชร์ หรือไม่ค่อยนะคะ เชื่อมั่นในตัวคนรัก จริงๆเราแชร์กันบ้าง นะคะ เวลาเราคุยกับเขา คนรักกับคุณนะคะ จะได้มุมมองใหม่ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตสูง แต่คุณก็ต้องแชร์ให้เขารู้ อันนี้คือหลักการง่ายๆ นะคะ ต่อมาไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญมันคือเรื่องของความทุกข์ นะคะ ความ มีแต่น้ำตาน่ะ นะคะ ไพ่ของคุณสองใบเนี่ย ต่างคนต่างมีแต่น้ำตา นะคะ ต่างคนต่างร้องไห้ แยกกันร้องไห้ แยกมุมร้องไห้ หันหลัง ให้กัน นะคะ พากันก้มหน้าร้องไห้ ไพ่ห้าเหรียญมันคือความท้อแท้ หมดหวัง สิ้นหวัง ถอดใจ ความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างชัดเจน คุณถอดใจหลายครั้งแล้ว คุณจะไม่เอาแล้ว คุณจะไม่อยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ เนื่องจากมองนะคะทุกครั้ง ที่เริ่มต้นใหม่หรือให้โอกาสมันก็วนลูปเดิมเสมอๆและทุกๆครั้งของการให้โอกาสความรู้สึกที่มีให้กันมันลดลง อันนี้คือข้อเสียของความสัมพันธ์ที่ไม่เคลียร์กันให้จบ ปัญหาไม่สะสางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม สุดท้าย นะคะไพ่เด็กถือไม้ ออกมาย้ำจริงๆว่าทุกๆครั้งของการเริ่มต้นใหม่ นะคะความรู้สึกพวกคุณลดลง รักกันน้อยลงต้องการกันน้อยลงลงนะคะ รู้สึก เหมือนกับพยายามมีแรงกระตุ้นหรือผลักดัน passion ในความสัมพันธ์นี้มันลดลง หรือแม้กระทั่งนะคะมันเป็นความความสัมพันธ์ที่พวกคุณ นะคะ เหมือนเป็นเด็กเล่นน่ะ พูดว่าเลิกกันแบบ นะคะพูดกันแบบเหมือนมันไม่มีค่าไม่มีความหมาย ทำบ่อยๆพวกนี้นะคะมันจะไม่ใช่คำที่มีความสำคัญสักเท่าไหร่คุณจะรู้สึกเหมือนกับมัน อ่ะพูดอีกแล้ว พูดอีกแล้ว นะคะจากรู้สึกมากๆกลายเป็นไม่รู้สึก แล้วชินชา แล้วหมดความรู้สึกกับความสัมพันธ์นี้ไปเลย ต้องระวังให้ดีนะคะกลับมาจุดเริ่มต้นกันใหม่ให้ได้ นะคะมั่นคงและเด็ดขาด นะคะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจการกระทำ ทีนี้มาดูการความรู้สึกที่พวกคุณมีให้กัน เป็นการอ่านไพ่เพิ่มเติมสำหรับผู้ที่มีบุคคลรักซ้อนรักสามเศร้า ธนูคุณต้องรู้นะคะว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหน นะคะสำหรับใครที่ติดตามคลิปรายวันของหมอคุณจะรู้วิธีการดู นะคะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะหมอจะบอกว่าหมอจะอ่านคนกลางมือหนึ่งมือที่สามคุณก็จัดวางพลังงาน ด้วยตัวของคุณได้เลย เอาละเริ่มต้นนะคะ มาดูกันที่คนกลางรู้สึกยังไงกับมือที่หนึ่ง ไพ่ใบแรกเป็นสิบถ้วยคลิปนี้ขอเปิดหมดเลยสิบไม้โอเคมา สิบเหรียญนะคะสิบ สิบ สิบหมดเลยนะคะมันเป็นจำนวนเต็ม แต่มันเป็นจำนวนเต็มที่ ได้สิบไม้คั่นอยู่ตรงกลาง คนกลางยังไงก็ตามนะคะคุณก็ยังรู้สึกผูกพัน คุณยังรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวหรือรักษากันเป็นครอบครัวเนี้ย เอาไว้ให้ได้ นะคะอีกหนึ่งนัยยะมันอาจจะมีเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวใหญ่เช่นพวกคุณอยู่ร่วม นะคะอยู่ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างถูกจับตามองหรือจะทำอะไรก็ตาม นะคะจะต้องเกรงอกเกรงใจพวกท่าน นะคะ จะเลิกก็ไม่ได้ นะคะจะทำอะไรที่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ไม่ได้มันก็เลยเป็นความรู้สึกอึดอัด เก็บเอาไว้ <coughs> นะเก็บเอาไว้กับตัวเสมอๆอีกหนึ่งระยะถ้าพวกคุณไม่ได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว นะคะอาจจะมีระยะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะไพ่สองเหรียญมันเป็นเรื่องของการไปไปกลับๆได้ นะคะอยู่ต่างที่ต่างแดนด้วยเรื่องของหน้าที่การงานการศึกษา นะคะหรือเรื่องจำเป็นอื่นๆก็ตาม นะคะครอบครัวคือปัจจัยหลัก ของพวกคุณไม่ว่าจะเป็นลูกๆไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ นะคะทุกๆคนอาจจะมีสิทธิ์มีเสียงค่อนข้างมากในความสัมพันธ์นี้ นะคะเป็นสิทธิ์เป็นเสียงที่ค่อนข้างควบคุมคนกลางได้ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลางจะทำอะไรคุณจะรู้สึกเกรงใจ มากๆนะคะตัดสินใจเองก็ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยลำบากนิดนึงสำหรับความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามีบุคคลอื่นเข้ามานะคะเกี่ยวข้องมากเกินไป แต่ทีนี้นะคะนัยยะของไพ่มันก็เกี่ยวข้องกับการพยายามพยุงความสัมพันธ์นี้ให้ไปตลอดรอดฝั่ง นะคะเนื่องจากข้อดีมันคือการ เข็น ความพยายาม นะคะที่จะต้องใส่ที่สุดให้ที่สุดถึงที่สุดเพื่อให้ไปเป็นไพ่ของความมั่นคงที่สุด นะคะ คนกลางคุณกำลังอาจจะบอก นะคะหรือสื่อสารกับมือที่หนึ่งว่าตอนนี้ ถ้าคุณทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ้าชู้ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆนานาที่ขัดแย้งกันอยู่ณตอนนี้ คุณอาจจะมองว่าขอได้ไหม นะคะขอทำอะไร ในแบบตัวของคุณ อะไรก็ได้ค่ะที่เหมือนกับ เติมเต็มความรู้สึกความสนุกความสุขของคุณ นะคะจนถึงจุดหนึ่งคุณ จะเลิก จะหยุด นะคะแล้วก็เป็นสามีที่ดีเป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ที่ดีเป็นพ่อที่ดี มั่นคงแล้วไม่เหลวไหลไปไปที่ไหนอีกเลย ทีนี้มาดูมือที่หนึ่งล่ะคะ ไพ่หนึ่งดาบ นะคะไนท์ถือไม้ สุดท้ายเป็น Hierophant โอเคค่อนข้างแตกต่างกันนะสองคนนี้ คนหนึ่งอะนะคะยึดหลักตัวเองเป็น นะคะเป็นที่ตั้งความสุขความสนุก นะคะความเป็นตัวของตัวอ่าตัวของตัวเองส่วนอีกฝ่ายหนึ่งยึดหลักของความถูกต้อง มิน่าล่ะนะคะถึง ขัดแย้งกันเสมอ มือหนึ่งตัวคุณน่ะนะคะมีแรงผลักดันแค่เรื่องเรื่องเดียวคือความถูกต้องในความสัมพันธ์ นะคะแต่งงานกันแล้วนะคะคุณก็จะต้องใช้สามีเขาเรียกว่าอะไรต้องมีสามีภรรยาเดียว เพราะว่าคุณยึดหลักนี้ ความอดทนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาเสมอๆเนื่องจากนะคะตัวคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างหัวโบราณ นะคะอยากมีสามีเดียวอยากมีภรรยาเดียว อยากแต่งงานครั้งเดียว นะคะอยากมีชีวิตครอบครัวที่เพียบพร้อม อยากรักษา นะคะสถานะของพ่อให้กับลูก นะคะอยากรักษาสถานะของแม่ให้กับลูก อยากให้เป็นครอบครัวที่พร้อมหน้า ถ้าไม่ถึงที่สุดใช้คำว่าถ้าไม่ถึงที่สุดนะ สุดแบบสุดจริงๆ ที่ชนิดว่าคุณไม่สามารถห้ามเขาได้อีก ห้ามคนกลางได้ หยุดรั้นคนกลางได้ คุณถึงจะ ยอมปล่อยมือ ทีนี้มาดูกันคนกลางรู้สึกยังไงกับ มือที่สาม Nine of Pentacles โอเค Knight ถือถ้วย สุดท้ายเป็นไพ่ Knight ถือเหรียญ โอเค มาอย่างนี้เลย นะคะ เป็นแค่ Knight ถือเหรียญนะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณนะคะธนู กับชาวธนู เป็นราชินีถือเหรียญไพ่ใหญ่กว่า นะคะทีนี้อ่ะมาเจาะลึกกัน หมอเชื่อว่าบุคคลที่สามน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีมากๆนะคะรูปลักษณ์ภายนอก บุคลิกภายนอกนะคะแต่งตัวเก่ง แต่งตัวดี ดูดี ดูภูมิฐาน ดูมีเงินนะมีราศี มีออร่า ตรงนี้ค่อนข้างดึงดูด ดึงดูดคนกลางนะคะให้รู้สึกดีๆ แต่มันเป็นความรู้สึกดีๆที่มันมีแค่แบบภายนอกอะนะคะมันเป็นแค่ภายนอก นะคะเห็นจากภาพนะคะทั้งหมดเดี๋ยวขออนุญาตยกให้ดูแบบชัดเจน เห็นไหมคะ เงือกนะคะสำหรับนี้เป็นเงือก เขามีบ่อน้ำเป็นลักษณะบ่อน้ำเหมือนตัวเองของตัวเองเลย แต่เป็นบ่อน้ำที่อาจจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น นะคะไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นความพอใจมันมี นะคะมีในให้กันและกัน แต่มันไม่ได้แบบเป็นลักษณะแบบมากที่สุด นะคะไนท์ถือเหรียญเออไนท์ถือเหรียญกับไนท์ถือถ้วยตรงนี้ นะคะคุณสังเกตให้ดี มันเป็นเรื่องของการพยายามศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่ มันมีอะไรมากมายนะคะที่ยังมองว่าอ่ะยังสนุกกับการได้เรียนรู้ได้อยู่ ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้ศึกษากันและกัน ไม่รู้หรอกค่ะว่าอนาคตเป็นยังไง ไพ่ออกมาพลังงานแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าพวกเขามองกันแค่ปัจจุบัน นะคะรู้สึกดีกันแค่ปัจจุบัน ต่อมามาดูมือที่สามรู้สึกยังไงกับคนกลางไพ่ที่ได้ใบแรกเป็น High Priestess โอเค แน่นอนอยู่แล้วธนูเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะแปดไม้สุดท้ายแล้วเป็นไพ่ Strength โอเค อืม <laughs> แสดงว่ามือที่สามรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะว่าคนกลางเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ นะคะมือที่สามอาจจะเป็นคนที่รู้สึกสนุก กับการที่ได้ครอบงำหรือควบคุมใครสักคนหนึ่งได้ หรือชอบนะคะที่มีใครสักคนหนึ่งมาให้ความรู้สึกดีหรือหลงไหลในตัวคุณ นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ได้แค่นั้น นะคะมันไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้คุณรู้คุณรู้ดีรู้กับ รู้กับใจตัวเองแหละเห็นไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถขึ้นมาแทนมือหนึ่งได้ คุณอาจจะคุยกันแล้วนะคะมีการตกลงปรงใจกันแล้วมีการพูดถึงความสัมพันธ์ที่จะไปกันได้ จับต้องกันได้ เพราะฉะนั้นมือที่สามสิ่งที่คุณรู้สึกกับคนกลางค่อนข้างอึดอัด นะคะทำไมฉันจะต้องมาทนอยู่แค่สถานะ มือรอง ทำไมฉันจะต้องมาทนอยู่ในสถานะของบ้านเล็กบ้านน้อย ทำไมฉันต้องมาทนอยู่ในสถานะของคนที่เป็นความลับทั้งๆที่ที่ฉันก็ดีพร้อม พลังงานของคุณคือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะว่าคุณมีดี คุณเป็นคนเก่งแต่คุณไม่สามารถแสดงหรือเฉิดฉายออกมาให้เห็น ถูกควบคุมอ่ะเหมือนคนที่ถูกจองจำ นะคะพลังงานคุณค่อนข้างจะเด่นชัดในลักษณะแบบนี้ ทีนี้สุดท้ายนะคะพลังงานหนึ่งใบซึ่งเป็นแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับ ชาวธนูลัคนาธนูกับคนรักของคุณหมอให้แค่หนึ่งใบนะสำหรับคลิปรายเดือนซึ่งเป็น ลัคนาราศี โอเคไม่ต้องสับ เยอะไพ่เด้งออกมาหนึ่งใบเป็นไพ่ Hermit อีกแล้ว ความสัมพันธ์นี้ยังไงก็ยังไปอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะนิ่งอาจจะเงียบเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเรียนรู้และพยายามปรับตัวให้เข้ากับ สถานการณ์ในทุกวันนะคะที่กำลังเกิดขึ้น อืม มันมีการเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้กันไปด้วยในขณะเดียวกันนั่นเองยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในความสัมพันธ์นี้วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ